ครับ อันนี้ก็คือเป็ดไล่ทุ่งนะครับ ที่มาเลี้ยงได้สองวันแล้ว วันนี้เป็นวันที่สอง ฝูงนี้ก็น่าจะหลายตัวอยู่นะครับ ก็เป็นช่วงที่ชาวนาวิทน้ำเข้าท้องนา เพื่อที่จะให้ข้าวไอโต้งนะครับ คือข้าวไอโต้งคือข้าว ข้าวที่ขึ้นใหม่หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าว ไม่ว่าจะเป็นข้าวประจำปี ข้าวนาปัง แล้วยังมีเม็ดตกค้างอยู่ขึ้นมาใหม่ หลังจากที่แช่น้ำได้พอสมควรแล้ว ก็จะมีการไถเพื่อให้ข้าวไอ้โต้งขึ้นพร้อมๆกันนะครับ หลังจากนั้นก็คือไถกลบเพื่ออะไร เพื่อจะได้หว่านใหม่